ถ้าจะขยายความเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งอ่ะ ที่จริงอยากจะบอกอย่างนี้ว่า คือคือถ้าสมมติว่าอย่างที่เราเรามักจะเจอเพื่อนลักเก้าที่เราเราคิดว่าพี่จริงนึกเร็วๆก็นึกได้ถึงลักเก้าก่อนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ลักเก้ามักจะบอกว่าอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหยวนหยวนหรือว่ามักจะเกรงใจคนอื่นแล้วก็แบบว่า
อืม อืม
คือทันทีทันควันโอเค แต่พอเสร็จแล้วข้างในเนี่ยมันอาจจะรู้สึกเหมือนไม่สบายใจและยังไม่พร้อมแต่บางทีก้าวไม่ทันถามตัวเองและไม่ทันสำรวจความต้องการที่อยู่ภายใต้ภูเขาน้ำแข็งของตัวเขาเองนะคะ เวลาที่เขาบอกว่าไม่เป็นไรโอเคแล้วก็คนอื่นๆก็อาจจะเข้าใจว่าเขาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร พอไม่เป็นไรเรื่อยๆจากหัวหน้าทีเพื่อนที คนใกล้ชิดทีหลายๆคนทีบางทีมันข้างในมันเริ่มกรุ่นๆหรือบางทีมันมีความโกรธแล้วความโกรธมันทำงานอยู่ข้างใต้ภูเขาน้ำแข็ง
อืม
แต่พอมาเจอฟางสุดท้ายที่คล้ายๆกับ ความไม่เป็นไรของเราอ่ะคนอื่นก็ไม่ได้เข้าใจก็คิดว่าไม่เป็นไรจริงๆ แต่พอมาถึง
อืม
สุดท้ายอ่ะมันอาจจะบางทีมันถูกขอถูก วานถูกนู่นถูกนี่จนเรื่องของตัวเองไม่ได้เหมือนกับไม่ได้ถูกดูแลมากพออ่ะพอมาสุดท้ายมันก็ระเบิด
อืม อืม
บางทีเวลาก้าวที่เราเห็นใจดีเวลาระเบิดมันก็ตูมออกมาพฤติกรรมที่โผล่ออกมาก็คือกำลัง โวยหรือ
โวยวายเสียงดัง
มี อะไรเกิดขึ้นมาก็แล้วแต่ละ
อืม
ซึ่งบางคนก็งงนะว่าเฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ยเราพูดแค่นี้เองนิดเดียวเองทำไมเธอถึงออกอาการขนาดนี้ล่ะ คือมันบางทีมันถูกสั่งสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
การที่เขาอาจจะไม่พร้อมบางอย่างแต่เขาไม่กล้าที่จะพูด say no อ่ะ say yes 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 พอไปถึงสุดท้ายมันก็อาจจะรู้สึก รู้สึกไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ระเบิด
แล้วระเบิดเลย เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะฉะนั้น
หมอเลยเอาภาพภูเขาน้ำแข็งขึ้นมา เพื่อที่จะบอกว่าพฤติกรรมเนี่ย
อืม
บางคนเห็นแบบคนโมโห ระเบิดแรงเงี้ย ก็เข้าใจว่าอีนี่ลักษณ์แปดแน่เลย ใช่เปล่า
เออเออเออใช่ใช่
ไม่นะ เออ มัน มันไม่ใช่แบบเราเห็นพฤติกรรมทุกคน แล้วก็ไปตีความว่าอีคนนี้ลักษณ์ ขี้โมโหแรงน่าจะเป็นลักษณ์แปด
ใช่ใช่
ไม่ใช่นะ ลักษณ์เก้าก็โมโหแรงนะ ใช่เปล่า
ใช่ใช่พฤติกรรมที่ปรากฏอาจจะคล้ายกันคือความโกรธมันจะเป็นหน้าตาของเพื่อนศูนย์ท้องก็คือแปดเก้าหนึ่ง
อืม อืม
นะคะแต่ว่า
หนึ่ง เก้า หนึ่ง
แรงๆคือเก้ามันต้องถึงจุดสั่งสมอะความโกรธ แปดเก้าหนึ่งนะคะที่เราดูจากไดอะแกรมนี้ก็คือแปดผู้ปกป้องเก้าผู้ประสานไมตรีหนึ่งคนเนี้ยบอันนี้ก็คือพวกที่ถนัดแบบพลังงานแบบศูนย์ท้อง แล้วก็ มีฐานอารมณ์ของความโกรธเวลา แปดเจอเรื่องไม่ยุติธรรมก็ ปี๊ดเลย หนึ่งเจอเรื่องไม่ถูกต้องกฎเกณฑ์ต่างๆไม่ถูกเคารพก็ปี๊ด
อืม
เก้าเหมือนกันเก้าก็คือไปถึงจุดหนึ่งที่แบบเฮ้ยคนขาดความเกรงใจเราหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสั่งสมมาถึงจุดหนึ่งก็ระเบิด
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นพฤติกรรมที่โกรธหรือแสดงอารมณ์โกรธบางอย่างเนี่ย ก็ถ้าข้างใต้เราต้องไปสำรวจดูว่ามันคืออะไรนะ ของแปดเก้าหนึ่งก็อาจจะมีแรงจูงใจความใส่ใจที่มาหรือแม้แต่โลกทัศน์ที่แตกต่างกันไป นะคะแล้วก็มันขับเคลื่อนจนกระทั่ง ออกมาเป็นพฤติกรรมที่ ที่บางอย่างก็ดูคล้ายกันแต่
อืม
ลักษณะเฉพาะมันก็จะมีความต่างกันนะคะ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คือจะไม่ดูพฤติกรรมที่อยู่บนยอดของภูเขาน้ำแข็งเนาะ อย่าง แปด เก้า หนึ่งก็มีความโกรธเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เราต้องมาดูว่าข้างล่าง
ค่ะ
มันไม่เหมือนกัน แล้วก็มัน มันต่างกันยังไง ถึงจะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบว่าไปเจอหน้าใครแล้วก็ แจกรักให้ทันที อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะ <chuckles>